วันพืชมงคลวันนี้ปีนี้นะครับคำพยากรณ์พระโคกินน้ำหญ้าเหล้าน้ำท่าบริบูรณ์ค้าขายกับต่างประเทศครับดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองหยิบผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณที่พอดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตมายังพระพลาที่ประทับเพื่อเป็นองค์ประธานในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีพุทธศักราช 2567 ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตเฝ้ารับเสด็จและร่วมพระราชพิธี สำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีการที่กระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูกซึ่งกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีอันถือเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นฤดูกาลแห่งการทำนา โดยการจัดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้ เลิกการไถหว่านอยู่ระหว่างช่วงเวลา 8:09 น.ถึง 8:39 น.ผู้ทำหน้าที่เป็นพระยาแรกนาขวัญปี 2567 คือนายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนพระโคแรกนาปี 2567 ได้แก่พระโคพอและพระโคเพียง จากนั้นนายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่ถวายรายงานการพยากรณ์ผลการเสี่ยงทายหยิบผ้านุ่งแต่งกายพระยาแรกนาหยิบได้ผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยงปีนี้พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควรพร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง